นี่ทุกคนวันนี้เราซื้อปืนแก๊ปมาใหม่ หุยเนี่ยนะจำได้ว่าเคยเล่นเมื่อตอนเด็กๆนู่นน่ะตั้งแต่ฟิล์มแบบยังเดินไม่ได้เลยอ่ะอุ้ยนั่นก็เด็กไปนี่ทุกคนวันนี้พี่ฟิล์มนะซื้อปืนแก๊ปมาใหม่เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะทุกคน ลองแกะเลยดีกว่าเอ้ยขาวดีกว่าสีแบบดูหรูหราหุยหุย เหล็กแท้เหล็กดีเลยเนี่ย หุยยังแจ๋วว่ะดูดิ โอ้ โอ้ย นี่นี่ดูดูอุ้ย นี่ ปิ้ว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 โอ้ อย่างเท่ แต่ว่านะเพื่อนๆอย่าไปเล่นปืนจริงนะปืนจริงมันอันตรายมากๆเลยนะอาจจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะห้ามเล่นเด็ดขาดนะแต่นี่เป็นปืนแก๊ปไงไม่ใช่ของจริงเล่นได้นี่แล้วเขามีนี่ให้ด้วยนะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า แม็กมันอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย มีตั้งแปดนัดอะ อุ้ยใส่ไงอะจำได้ว่าเคยเล่นตอนเด็กนู่นอะแต่จำไม่ได้แล้ววิธีใส่อะ เฮ้ยโอเคใส่แม็กเรียบร้อย เดี๋ยวเราลองเล่นกันเลยดีกว่ายิงเลยนะทุกคน โอ้ โห เสียงยังดังอุ้ยเพื่อนๆเอาไปเล่นกันระวังข้างบ้านด่านะทุกคนอุ้ยแต่มันทำไมเราคิดถึงตอนเด็กๆเลยเล่นกับเพื่อนน่ะยิงต่อ โอ้ย เฮ้ยเราว่านะเราเอาไป แกล้งโฟกัสดีกว่า เฮ้ยเอาแม็กไปด้วยแม็กไปด้วย คนไปให้หมด <laughs>
ยี่ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะทำไมเสียงมันเหมือนปืนเลยอ่ะ เฮ้ย ที่เสียงอีกแล้วว่ะเสียงมาจากตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยทำไมมันดังขนาดนี้เนี่ย
นี่ไงล่ะโฟกัสตกใจปืนแก๊ปมาดิ เอ้ย เป็นไงกลัวดิเฮ้ย
โอ๊ยพี่ฟิล์มพอได้แล้วมันเสียงดังเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยพี่ฟิล์มพอก่อน
โอ้ยหูเป็นอื้อเลยเนี่ย
อุ้ย พี่ฟิล์มเล่นอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยมันเสียงดังนะเนี่ย
เอ้าแกไม่เคยเล่นกันตอนเด็กอ่ะโอ้โหพวกพวกฟิล์มนั้นเล่นกันอย่างบ่อยเลยเนี่ย
โอ๊ยไม่เอาพี่ฟิล์มมันเสียงดังเกินไปเนี่ย
โอ้เสียงดังตรงไหนเนี่ยฮะเพื่อนๆเสียงดังไหม
โอ๊ย โอ๊ยเสียงดังเนี่ยโหพี่ฟิล์มเล่นอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยโอ๊ยพี่ฟิล์มพอได้แล้วมันดัง
เออ อืม ไม่หรอกฟิล์มอุตส่าห์ซื้อมาทั้งทีก็ต้องเล่นหน่อยดีงั้นฟิล์มไปแล้วดีกว่าไปเล่นคนเดียวดีกว่า
โอ้ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ว้าย โอ๊ยฟิล์มไปเลยไปไกลๆเลย
โอ้ย โอ้
พี่ฟิล์มเล่นอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเสียงก็ดังดังโอ้ยงั้นเราเล่นของเราต่อดีกว่าโอ้ยปวดหู
เฮ้ย ให้ตายเถอะยิงคนเดียวน่าเบื่ออยู่นะเนี่ยคิดถึงตอนสมัยเด็กเลยอะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรเราเล่นคนเดียวก็ได้ เอ้ย อืม อืมแต่ว่านะกระบอกเดียวมันมันไม่มันเราซื้อมากี่กระบอกเมื่อกี้เราซื้อมาอีกกระบอกหนึ่งนี่ ยิงเลย โอ้ เนี่ยนะเราชอบหนังสายลับสายบู๊มากเลยเนี่ยเดี๋ยวเรากะว่านะโตไปเนี่ยเราจะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดแบบหนังแอคชั่นอะ เรายิงกันเลย โอ้ย โอ้ยเจ็บหู ยิงอ๋อ
เอ้าพี่ฟิล์มอยู่ตรงนั้นนี่เองโอ้โหนี่ยังเล่นไม่เลิกเหรอเนี่ยนี่มันก็ใกล้จะมืดแล้วนะเราก็เรียกตั้งนานว่าแล้วมันไม่ได้ยินโอ้ยเล่นอะไรเสียงดังเนี่ยแม่อุตส่าห์เรียกไปกินข้าวแล้วเนี่ยตอนแรกก็ว่าจะไม่ออกมานะแต่ทำไมออกมาเนี่ยก็คงจะอีกนานนั่นแหละ โอ้ย ดังมากเลยอะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มโหเรียกขนาดนี้ยังไม่ได้ยินอีกเหรอเนี่ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม โอ้ยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์ม
ฮะอะไรนะ
พี่ฟิล์มโอ้ยหยุดเล่นก่อนสิแม่เรียกไปกินข้าวตั้งนานแล้วเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
โฟกัสบอกว่าแม่เรียกไปกินข้าว
แม่เรียกไปกินข้าวเหรออุ้ย่
ใช
ทำไมฟิล์มรู้สึกฟิล์มน่าจะหูอื้ออยู่อ่ะเมื่อกี้พี่ไม่ได้ยินอะไรเลยเมื่อกี้
เฮ้ย พี่ฟิล์ม
อะไรโฟกัส
พี่ฟิล์ม
อะไร
เนี่ย
ฮะ
เลือดนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
หุย หุย นี่ฟิล์มเล่นจนหูเลือดเลยอ่ะเนี่ย
พี่ฟิล์ม โฟกัสว่านะแก้วหูแตกแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
อะไรนะ
โฟกัสบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเสียงดัง
อะไรนะ
โฟกัสบอกว่าอย่างเงี้ยแก้วหูแตกแน่ๆเลยเนี่ย
เออจริงด้วยมั้งพิม
โอ้แล้วโฟกัสบอกให้หยุดเล่นตั้งนานแล้วอู้พี่ฟิล์มไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ยเก็บไปเลยนะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยฟิล์มไม่น่าเล่นเลยทุกคนอุ้ย
โอ้พี่ฟิล์ม
อุ้ยแต่เจ็บหูมากตอนเนี้ย
โฟกัสว่านะ
เหมือนหูกำลังระบมเลย
อย่างเงี้ยโฟกัสว่าพี่ฟิล์มจะต้องไปหาหมอแล้วนะถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันอาจจะบวม
เออ
อาจจะใหญ่
เฮ้ยเออพี่ว่ารีบไปหาหมอดีกว่า
โอ้ไปไปไปแล้ว
อุ้ยเพื่อนๆครับปืนแก๊ปเนี่ยถึงมันจะไม่อันตรายก็จริงแต่มันอันตรายต่อหูของเรานะครับเพราะมันดังมากๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะเพื่อนๆไปพี่ไปกันเถอะ
เอาไปไป
หาหมอไปแล้ว
โอ้ยหมอหมอหมอ หมอครับหมอ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน